นี่คือสคริปต์เสียงภาษาไทยความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำเกี่ยวกับ Thunder Beast ตามที่คุณขอครับ สัตว์ร้ายสายฟ้า ตำนานที่ไม่เคยถูกลืมเลือนกำเนิดจากพลังแห่งท้องฟ้าที่กึกก้อง และความโกรธเกรี้ยวของพายุที่ไร้จุดสิ้นสุด ทุกครั้งที่สายฟ้าฟาดลงมาโลกทั้งโลกสถานสะเทือนนั่นคือเสียงคำรามของมันสัตว์ร้ายผู้ทรงพลังที่ทุกคนรู้จักในนาม Thunder Beast ดวงตาของมันส่องแสงดังเปลวเพลิง แผงคอและลำตัวเต็มไปด้วยพลังงานฟ้าผ่าที่แตกกระจาย เสียงคำรามของมันก้องไปทั่วท้องฟ้า ดั่งเสียงกลองศึกแห่งสวรรค์ที่สั่นสะเทือนจิตใจของทุกผู้คน ผู้ที่ได้เผชิญหน้ากับมันจะไม่มีวันลืมเลือนความน่าสะพรึงกลัวและความยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจหยั่งถึง Thunder Beast ไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ร้ายธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจและการปกครองท้องฟ้า มันสามารถเรียกพายุมันสามารถปลุกฟ้าผ่าให้โหมกระหน่ำ มันคือหายนะที่แฝงอยู่ในเงามืดของเมฆดำ และคือความหวังของผู้ที่ต้องการพลังในการต่อสู้เพื่อเอาชนะชะตากรรม ทุกครั้งที่มันก้าวเดินแผ่นดินสะท้านไหวทุกครั้งที่มันหายใจพลังงานไฟฟ้าแตกกระจายไปทั่วอากาศ ผู้คนที่อยู่ใกล้เพียงรู้สึกได้ถึงขนลุกซู่ และเสียงหัวใจที่เต้นแรงดั่งกลองศึก นักรบโบราณเคยกล่าวไว้ว่าผู้ใดที่สามารถควบคุม Thunder Beast ได้จะสามารถครองโลกทั้งโลกและนำพากองทัพไปสู่ชัยชนะที่ไม่สิ้นสุด แต่การควบคุมมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะ Thunder Beast คือสิ่งที่ไม่เคยยอมจำนนต่อผู้ใด มันคือเสรีภาพ มันคือความดุร้าย แอละมันคือพลังแห่งฟ้าที่ไม่สามารถกักขัง มีเรื่องเล่าว่าในคืนที่ฟ้าผ่าแรงที่สุดท้องฟ้าจะเปิดออกและเงาของ Thunder Beast จะปรากฏขึ้นพร้อมสายฟ้าที่ฟาดลงสู่พื้นโลก ผู้คนต่างหวาดกลัวและกราบไหว้ด้วยความเคารพ เพราะรู้ดีว่านั่นคือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง นั่นคือการประกาศว่าพลังของท้องฟ้ายังอยู่และไม่มีสิ่งใดบนโลกที่สามารถลบล้างได้ พลังของ Thunder Beast ไม่ได้อยู่แค่ในพายุแต่มันยังสถิตอยู่ในหัวใจของนักรบผู้กล้าผู้ที่ไม่กลัวความตายผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้แม้ในยามที่ฟ้าถล่มดินทลายเมื่อเสียงฟ้าร้องดังขึ้นนักรบผู้กล้าเหล่านั้นจะรู้สึกถึงพลังที่ส่องผ่านเลือดเนื้อของพวกเขาเสมือนว่าตนเองได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับสัตว์ร้ายแห่งสายฟ้า และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Thunder Beast เป็นตำนานที่ไม่เคยตายมันไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าที่เก่าแก่แต่มันคือพลังที่ยังคงอยู่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การไม่ยอมแพ้สัญลักษณ์ขององค์การลุกขึ้นสู้และสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่ไร้ขอบเขต เมื่อคุณได้ยินเสียงฟ้าร้องครั้งต่อไป จงจำไว้ว่านั่นไม่ใช่แค่เสียงของธรรมชาติ แต่นั่นคือเสียงคำรามของ Thunder Beast เสียงที่ประกาศถึงพลังเสียงที่สั่นสะเทือนวิญญาณและเสียงที่เตือนเราว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่สายตามนุษย์จะมองเห็น Thunder Beast ไม่ได้หายไปไหนมันยังคงเฝ้าดูอยู่มันยังคงเดินอยู่บนเส้นทางแห่งพายุแต่ละมันยังคงเป็นตำนานที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น ผู้คนจะยังคงพูดถึงมันจะยังคงหวาดกลัว และจะยังคงเคารพบูชาพลังแห่งท้องฟ้าที่ไร้ขอบเขต นี่คือพลังแห่งสายฟ้า นี่คือสัตว์ร้ายแห่งท้องฟ้า นี่คือ Thunder Beast Thai Voice Narration